มักแต่เพิ่นขัวหรือจ้งเครื่องในไว้นะครับนี่ นี่ จ้งไส้จ้งพุงจ้งตับจ้งขี้อ้อนไส้อ้อนไว้
ขี้ออก
พี่พี่พี่เออมาเร็วเป็นพี่มาได้ซุมมัน
วันนี้คือเฮ็ดคักแท้วันนี้ปานหมูหันเป็น
ซุมพวกอัน เสียนล่างอ่ะเออ
ปิ้งหนูปานหนูหัน
เสียนล่างมา
นี่ครับไส้
อยู่ในมือเรา
ของแซ่บครับ มีความมันและก็ความขมในตัว สวัสดีครับผม Kiatnamkin ครับ เราไปทั่วถิ่นหากินกับชาวบ้านครับวันนี้ หลังจากเลิกงานโอ้ยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยครับ ก็ตรงดิ่งมาที่ครัวระยำเพราะ เป็นบ้านเจ๊ใจแหละบ้านเจ๊ใจแต่ผมเป็นคนตั้งว่าเป็นครัวระยำจำใจว่าบางครั้งแกไม่ได้กินแกก็ทำให้ครับ <laughs> กับข้าวไม่ได้กินแต่ทำให้กับแก้มไม่ได้กินก็ทำให้ ครัวระยำจำใจจำใจทำให้พวกผม วันนี้ ได้อีกแล้วครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับผม
เมนูประจำ
หนุ่มร็อกของเราไปไหนแล้วแต่ผลงานของแกก็สุดยอดนะครับนี่
ห้าตัว
ที่ร็อกหนุ่มร็อก
ยางว่าสองตัว
ได้เลย เมื่อคืนนี้แก เหมาคนเดียวครับ ห้าตัว บอก
ห้าตัว
ได้ห้าตัวเมื่อคืนครับแต่
ตัวตัวเล็ก
เขาเรียกว่าหนูครัวหมายถึงว่าหนูที่ในอยู่ใน วงเดียวกันครอบครัวเดียวกันนะครับ ลูกหลานอยู่ในคล้ายๆกับอยู่ในรูเดียวกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูที่สำแหละนะครับครัวแปลว่าสำแหละบางครั้ง
หนุ่มแถวบ้านมาแล้ว
เจ้าของ เจ้าของผลงานครับเมื่อคืนนี้ฉายเดี่ยวครับผม ผ่านล็อกผ่านล็อกขอเสียงหน่อย โอ้โห
สวัสดีครับเลยไหม
สวัสดีครับ ผมเป็นใคร
เดี๋ยวเอาคลิปมาให้ดูนะ
หืม
เดี๋ยวคลิปมาให้ดูหน่อยตอนไป ไปคนเดียวน่ะ
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยว จะหาว่าโม้อีก
เออ
เขาไม่ได้โม้โอ้โห วันนี้ จะทำกินจักตัว
สอง
ทำกินสองเหลือไว้อันนี้
Wow.
เหลือไปทำ เมนูใหม่
อืม
แล้วก็มือไม้
เนื้อไหม
โอ้มักแต่เพิ่นขวหรือจ้งเครื่องในไว้นะครับนี่ นี่ จ้งไส้จ้งพุงจ้งตับจ้งขี้อ้อนไส้อ้อนไว้
อีออน
ประทับใจครับประทับใจดี
อีก้อนแข็งๆนะก้อนดำๆนะ
คนซาดิสมักกินขี้ครับ <laughs> ขี้หนูนะครับ ไม่ใช่ขี้คน ตอนนี้ก็ ใครเป็นพ่อครัวมานี่
ล็อก
ล็อกมาเลย
อ๋อทำ หามาเองทำเองโอ้ย
คนอื่นเฮ็ดมันบ่กินมันวะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แล้วมันเฮ็ดสะอาดได้ล่ะ
ยอมรับยอมรับ โอเคครับ วันนี้เจใจสบายวันนี้ เจใจสว่างมาดีว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เนี่ย รอแต่เพิ่นกินอยู่ปะเจ้า ครับ นี่แหละครัวระยำหมายถึงว่าครัวระยำจำใจ ทำให้แต่ไม่กินก็มีครับบางเมนู ยกตัวอย่างแกจะไม่กินเนื้อ แกก็ทำ ชิมให้แต่ไม่กิน อือหือหนูก็เหมือนกันครับ แกทำอะไรให้ก็ได้แต่แกไม่กินโอ้โห สุดยอด มาที่นี่แหละ
เติมเอียน
เป็นส่วนตัวที่สุด
เอียนมันจะเอามาอย่างเงี้ย
อืม มาที่นี่ชัวร์ที่สุดครับ
ว่าตาเปลือก
ไปเลยหัดปลาปลาหากระยาง
รู้สึกจะมืดมืดเร็วครับหน้าหนาวตอนนี้หกโมง หกโมงตรงเนี่ยมืดเลยครับนี่
ห้าหกลูกแล้ว
แต่มื้อนี้มันบ่หนาวบ่เลยครับพี่น้องครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันรู้สึกว่า ถ้าปกติซ้ำนี้มันโอ้เย็นแล้ว ได้กอดเอิกเลยถ้าใส่เสื้อแขนสั้นมากันเลยครับ
ยองมองอะมองเอาเด้อมองก็อิ่มแล้วพี่พี่พี่เออมาเร็วพี่มาได้ซุมมัน
วันนี้คือเฮ็ดคักแท้วันนี้ปานหมูหันเป็น
ซุมพวกอัน
เสียร่างของ
เสียนล่างอ่ะเออ
ปิ้งหนูปานหนูหัน
เสียนล่างมันอายุสามสิบ
มีการแปะ
ถ้าหนู
บัก
น้ำจิ้ม
บ่หั่นเดี๋ยวค่อย
อันนั้น
มา
หั่นเอง
แปดบักอัน
<laughs>
แปดเออเออยี่สิบแปด
โอ้โหมึงเฮ็ดคักเลยทอกเอ้ยมื้อนี้
นี่
คือสิแซ่บมึงปานีตขนาดมื้อนี้เนาะ
แน่นอนอยู่แล้ว แม่นแล้ว
อื้อหือ
มันเมื่อเซฟก็อยู่ในค่อยนี่แหละ
อืมคัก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 มื้อนี้เฮ็ดคักเลย
นอกจากหนูสีแซฟก็มีค่อยนี่แหละแซฟก็หนูอีก
เออ คักคักคัก
ค่อยเซฟก็หนูอีก
อืม
เออ
อุ้ยใส่ใส่ยศ
มื้อนั้นบ่ได้กินขี้มื้อนี้ได้กินไส้กินขี้แน่นอนมื้อนี้ฮะ
กินขี้เต็มๆเลยครับวันนี้
หือ คักคักมื้อนี้ฮะมื้อนั้น มันฟ้าวเฮ้ยมื้อนั้น
กินแต่บอกให้หัวติ
ดึกมื้อน่ะ
ในน้อยๆนี่
บ่
ฟ้าวออกมา
เงินเงินพระยาสามด้วยหลายเป็นแก้
โอเคโอเคครับ นายพรานของเราเป็นพ่อครัวในตัว
นี
เชฟ่ ร็อกเชฟร็อก
มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้
หอมเลยล็อก
โอเค คุยได้ครับคุยได้มึงคุยได้มึงคุยได้ นี่ออเดอร์ครับ ก่อนกินของคาวกินของหวานก่อนครับสไตล์ Kiatnamkin อันนี้ของ ของหวานมาแต่วัด พอดีมื้อนี้มีงานบวช กอยครับกอย ปรุงเรียบร้อยขูดมะพร้าวใส่พร้อม
อร่อยเฉย
จังหน่อยอิ่มก่อนไปกินหนูนี่ <laughs> กินกอยอิ่มไม่ได้กินหนูเลย
ฉันคนบางคนเนี่ยบ่ได้กินหรอก
อ๋อ
โอกาสหน้าเอาใหม่
ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะไปกินหนูท้องมันจะอิ่มก่อน
เสาร์นัดกันเลยเด้อล็อกเด้อตีห้าเด้อกูจะวงยอดยางตีห้าเด้อ
อืมๆถ้าบ่เห็นค่อยก็พยายามเลยเด้อ
อืม
โอเคเนาะ
ย่างไอฟังเสียงมันอะนะฮะก็เข้าเอาบ่
อืม เมนูเมนูหนู
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟครับ
หนู หนูพร้อมเสิร์ฟครับ
อือหือทางในเป็นนายพราน เป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็เป็นพ่อครัว three in one ครับผม
อืม
อือหือ
Double kill
ยังกาแฟเลย
ขึ้นมามานั่งดู
<laughs> three in one นี่ปั้นไปก่อนแล้วครับใจใจปั้นอย่างกินกับหยัง
หมูแห้ง
อ๋อกินหมูครับไม่กินเนื้อสัตว์แต่กิน เนื้อหมูบ่กินเนื้องัวเนื้อควาย อธิบายความไปนี่แหละ
ไม่กินสัตว์ใหญ่
เอานายพรานเจิมก่อน
เออ
นายพรานเจิมแล้วนะ
อืมเอา
เออ
ต้องปาข้าวเหนียวก่อนนะครับผม
อย่าเจิมไส้มันเด้อ
คำใหญ่
เดี๋ยว
ช่วงให้กินในไส้มันนะ
เออขาดึงขามันเออเจอมันละ
มันปันมันปันหมูเนาะ
มันเลยกับว่าหนู
โอ
หนูหนูหนูห้นู
ย
หนูนะครับวันนี้เราจะมาโซอุ้ยร้อนๆเลยนะครับผม อ้ำอ้ำ
เออเออ
อืม
แล้ว
ยำกระดูกให้ฟังเนี่ย
อืม
เลยอีกแล้วครับ ไม่ใช่ว่าจะกินอะไร
เดี๋ยวกินไอ้เกียรไอ้นี่เกียร
จะได้กินอยู่บ่นี่
ได้กินได้กินได้กิน
ได้กิน
อืมมีโทรศัพท์เข้ามาแล้วนี่ มัน
มันก็รับเหรอคนมากินหนูก็รับอืม
เมียโทรให้ไปตากผ้านี่
ไอ้ ยันเมียบ่รับสายให้คอยไปเบิ่ง
อืม
ก็จับจุดได้มืดเลย
อืม
ไม่ได้
เมียใส่ไปตากผ้าหมูไปเนาะ
โหดเนาะ
ขนาดอยู่มองลีมองรับอะไรยังมีคนหูจักอยู่นี่
อันกินได้ไหม ติดข้าวจก
ไอ้ ไอ้นี้ สังเกตเบิ่งแล้วสองรอบแล้วมือนี่น่าจะเมียบ่รับสายแหละ โทรให้ไปเบิ่งว่าอยู่บ้านไหม
อืม
อืมเป็นเวลาของเกียรติแล้วครับ
เออ
จกข้าว
เลยก็ใส่เพราะตัวนี้ใส่ไปสิมันเลย
ใช่มีแต่ตัวนี้ตัวนี้เอาทิ้ง
เนาะ จมคอเลย โอ้ครับไม่เกรงใจเลย
เอาคำเดียวเด้อเอาคำเดียวเด้อ
ร้อน
อืม
มันเนาะ
มีแจ้วเนาะ
หนูน้อยเนาะ ลูกหนู
มันเย็นก็ได้เหรอ หัวต้องสมรักมักแห้นหัว
เนาะ ตัวฮอต
เดี๋ยวมื้อเช้าเจ้าสิได้กินไส้ตัวใหญ่กว่านี้มื้อเช้า
ไส้ครับไส้ ของแซ่บครับ มีความมันและก็ความขมในตัว อืม
กูตั้งไว้ตีห้าลีเด้อ อีหลีบ่ต้องตั้งดอกว่ากูเบิ่งบอลจบพอดี เออ เออ เอาให้กีตาร์ให้
บ่กินบ่
กินเมื่อรถกินเมื่อรถ มันบ่กินดอกมันบ่กินมันมันกินสปายังบ่เบิดมันบ่กิน
Kiatnamkin อันนี้ตับครับตับ
เออ
อือหือ
อืม
เนียงข้าวคนโอ้
กินได้หมดหัวหัวยิ้ม
เอา
โอ้หนูน้อย
น้อยเนาะ
อืม
กันหนูซ้ำกันกับที่อันให้มึงหมูก้อนหาตัวนะตัวมันน่ะมันจ้อย
บ่
เออ มือบ่ไปปีงเนาะหนูสดๆมาได้กันเขาบ่เอาไป
โอ้ฮ้อนฮ้อน
บ่ อืม อะไรในปากเหรอ
หนูอัน ข้าเอาสดๆเนาะบ่ได้อันอันนั้นเขาบ่เอาไปเห็นมันน้อยมันจ้อยกัน
อืมล็อกเฮ็ดกินแซ่บขนาดเลย
หนูรุ่นนี้แล้วนี่
ไม่สนใจส่วนอื่นเลยครับ
ค่อย โอ้ดึกหนูมันคือถึกแท้ มันคั่วสุดยอดเลยเด้นี่
มันตัวใหญ่แล้วตะคักเนาะห้าตัวเนาะ
มันมันมัน
แม่น
นี่มันตัวน้อย
ถ้ามีคัก หนูอ้อนขนาด
อืม
อะไรในปากเลยเนาะ แซ่บกว่ามือไอ้ที่ว่าต่อยมากินนะอี
หนูน้อยเลยมันก็แซ่บเนาะมัน
อืม
อืมมักมักไว้เหิง
อ่อนเนาะ มันอ่อนแล้วมันมัน
มันบอกมักจะชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงป้าคุณเพิ่ม
ครึ่งชั่วโมง
เพิ่มอาบน้ำอีก
อืม
ประมาณ
ประมาณเนาะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆบ่ถึง
แซ่บแซ่บมันมันมัน มันนะ
แล้วพรุ่งพรุ่งนี้จะเมนูอะไรพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้า
ไปชิ้น
<laughs>
<laughs>
แต่บุตื้นเนี่ย
อืม โอ้โห
กูยังเก็บแก้วกูยังย่ำในมือหัวมึงอยู่ทิ่ม
โอ้ค่อยบ่ได้คือเจ้าเนาะ
ละลายในปากมึง
เพิ่น ละลายในปากเพิ่นว่า
ล่อแทมเนี่ยมันก็เข้าเสียฟองเลย
เจ้าเข้าไปเจ้าเข้าไปนี่เจ้าเจ้าอยู่แล้วว่ะ
หนังครับหนังหนังหนัง
เออ
ข้อยสิไปจัดเบียร์สองขวดเด้อ
เออ
เมือกมัดอืม
โอ้คักเลยครับ
ข้ากะกินเข้าในติ๊กหากินเมื่อบ่ต้องอันนั้น
อืม
มื้อละสีเข้ามาให้พร้อม
<laughs>
ไปไหนดิ อาร์มนี่น่ะอาร์มอาร์มจะฝืนเว้าไปนี่
มา ปักต่อยเอาใจมือเช้าดิ
อืม
ขาดคุยเนาะ
<laughs>
นี่ขาหลังไหม
เออ ว่าง่ายมื้ออื่นอ้อมตัวนึงยางตัวนึงซะติดใจฝีมือยาง อ้อมไอ้เกียดกินตัวนึง ตามนั้น
เฮ็ดคือหนูโตตะโซ่นี่เนาะ
จะใช่ระบอกนี่
เอา ใส่เร็ว
บ่เป็นตาได้ดอก
อ่อน
ถ้าไปซ่านนะ มือสั่นมือเซ็นแล้ว
เพิ่นเหลียวไป
โอ้
มีใครกินหางมาเลย
ได้รุ่นนี้คักเลยกินได้เมดกูกูย่างเลยบ่กินได้แต่ขน
แต่ขน้อย
โอ้เขาลวกต้มน้ำลวกเอาเนาะมื้อเช้านี่
อืม
จนแปดโมงไปเฮ็ดงานมื้อเช้านี่
ยังบ่ได้คว้า
แล้วมันบ่ได้จั่วแด้เข้าตู้เย็นไว้จังมาหาจั่วมื้อค่ำนี่ค่ะ
ถ้า ถ้าไอ้อันนั้นถ้าไอ้อย่างนั้น ถ้าได้ตัวใหญ่ทำขานี่เมนูต้มส้มคัก
โอ้
อะลีแซ่บคือหยังนี่
มีเหรอ
ฮะ
เป็นหมูต้มส้มหนู
ต้มส้มหนูเนี่ยแซ่บ
โอ้ใส่ยัง
คักคือหยังฮะ
ใส่ยัง
ต้มคือต้มไก่นี่เนี่ย
โอ้
อะลีคักคือหยังนี่
เนื้อบุแน่น
เขายางก่อนไหน ยางแฮมๆก่อน
เอาให้เปื่อยคักเนาะ
โอ้
เอายางก็เปื่อยเลย
เอ้ยความแซ่บเอามือระบองเจ้าน่ะ
พอเลย
โอ้เกียรติเจริญเติบโตเดี๋ยววันนี้
เดินอาหาร
เจริญอาหารเจริญอาหารไม่เจริญเติบโตเจริญอาหาร
โอ้โห พูดเหมือนเรายังไม่แก่นะ แต่มีหวัง
เราบ่ได้กินเหล้าเด้มื้อนี้เราคือกินข้าวใดเลย
คำสุดท้าย
อืม
พอแล้ว ถึงเข้าลายมันซีอ้วนครับเท่าแล้ว
โอ้
มันวัยรุ่นเขาเอาวัยรุ่นกินกินวัยรุ่น วัยรุ่นกินวัยรุ่นหน่อย มึงเข้าไปวัยรุ่น
อุ้ยบ่ได้โทรหา
กินอยู่ เอาลองลอง
นี่มองแซฟมันจงไว้ให้แล้วฮะ
อืม
ซี่โครง
นั่นโทรมาอีกแล้วโทรศัพท์
ซี่โครงครับซี่โครง
อ่าไอ้บู
ของเฮาบอก
อืม
อือหือ
อืม
หนุ่มล็อกแน่นอนจริงๆ พรุ่งนี้เมนูอะไรหนุ่มล็อก
ไปตาฝากอนาคตไว้อยู่นี่
อืม
กินไปนี่เออหากินไปนี่
<laughs>
หากินเก่ง ทำเองด้วย
อืม
เสิร์ฟเองนำ
อืม
บางทีก็ซื้อเหล้าพร้อม
ล็อกอัน ศูนย์สองศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์เอิมท่าอยู่หั่นกูสิไปรับ
ส่วนสองนี่โมเมนต์และช่วงนี้
เออ คอเซนเตอร์
แป๊บเดียวครับ ดุมหนูคนเดียว <laughs> ลูกหนูสองตัว
<laughs> ลุมหนู
ผมไม่กินหมูเลยหมูใจใจเลย
<laughs>
สร้างให้วีล่ะพี่ ข้าอยู่นี่ เนาะ
อ่ะ
เมื่อไรบ่
ให้อายเอ้ามองแซฟเอ้า
เออให้กูกินเลยมึงจะยิ้มเข้า
เอา
ยิ้มแล้ว
เมนูกูมันคือมาม่ามาม่ากับไข่
อืม
ตอนแกงใจ
มือแรงนะ
บอ
เออ
กิน
เออ
เอามากินเซอร์วอนได้
บ้า
ฮะ
นี่มากินเซอร์วอนกินเลยลุกเร็วเห็นบ่อืมมาเนี้ยบกินหดสัตว์ป่าก็กินเสยอาหารป่าก็กิน ยอมรับเลย
คือตู้อยู่เตะออนออสอยู่ อืม
อืม
มันกินข้าวแล้วมันได้ข้าวหลายมื้อนี้
ใจเย็นใจเย็นวัน ใจเย็นใจเย็น
มือแรงแจวเลยหรอก มือเศร้าแจวเลยหรอก
บ่ได้
ได้ มึงไปใช่เสียบ่นี่ โอ้ บอกห้องห้องอ่ะห้อง อืม
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ครับ
ไอ้แซะ
อร่อย
อืม
เนื้อหมูกับแซ่บค่อย
อืม
แข็ง
เออมันสีอ่อนมันเด้อบัดนี้ตัวใหญ่ ตัวน้อยแซ่บ
มันเลือกบ่ได้เด้เจ้านาย บังเอิญซื้อมื้อเช้าเนี่ย
โอ้ไปเนาะ
เออ
ว่าจะเป็นไรแล้ว
อืม
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ครับลาไปแค่นี้ครับผม
มันได้ยี่บ่ตรง เด้มันเที่ยวขึ้นมาเลย ขึ้นมาฮอจากโต๊ะล็อกห้า
อ่าไป
ขอบคุณที่
โต๊ะว่าซั่นโอ
ติดตามรับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด
้
subscribe ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หมานขนาด
Kiatnamkin เราไปทั่วถิ่นหากินกับชาวบ้านเลยนะครับ
นี่